สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในแบบฝึกหัดที่ สิบ หน้า เจ็ดสิบสาม หนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ป ห้า เล่ม 2 และก็ยังอยู่กันในบทที่ หก เรื่องของเส้นขนานนะคะ และแบบฝึกหัดที่เราจะทำการบ้านพร้อมกันในวันนี้ ยังอยู่ในเรื่องของสมบัติของเส้นขนานนะคะ แบบฝึกหัดในหน้า เจ็ดสิบสาม นี้จะทำอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ โจทย์ถามว่าเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงที่กำหนดขนานกันหรือไม่ เพราะเหตุใด ก่อนที่เราจะไปตอบคำถามตรงนี้ได้นะคะ ทุกคนต้องเข้าใจตรงกันก่อนนะคะว่า เมื่อเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่ง ถ้ามุมแย้งมีขนาดเท่ากันแล้ว เส้นตรงคู่นั้นจะขนานกัน พูดสั้นๆก็คือถ้ามุมแย้งมีขนาดเท่ากัน เส้นตรงคู่นั้นก็จะขนานกันนั่นเองค่ะ เมื่อเราทราบตรงนี้แล้วเราไปทำแบบฝึกหัดข้อหนึ่งพร้อมกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เส้นขนานที่เราจะต้องพิจารณาก็คือ เส้นตรง เอ ซี และเส้นตรง อี จี นะคะ ซึ่งมีเส้นตรง อาร์ เอส นี้เป็นเส้นตัดขวาง โจทย์กำหนดมุมแย้งมาให้นะคะ คือมุม หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศาตรงนี้ ซึ่งจากตรงนี้เราพบว่ามุมแย้งนั้นมีขนาดเท่ากัน ดังนั้นเราจึงสรุปได้เลยนะคะว่า เส้นตรง เอ ซี ขนานกับเส้นตรง อี จี เหตุผลเพราะว่ามุมแย้งมีขนาดเท่ากัน ต่อมาข้อที่สองนะคะ เราก็มาพิจารณาส่วนของเส้นตรง เอช เจ และส่วนของเส้นตรง เค เอ็ม ซึ่งมีเส้นตรง ดี เอฟ เป็นเส้นตัดขวาง โจทย์ให้มุมแย้งมานะคะ คือมุม เก้าสิบสอง องศาและมุม เจ็ดสิบแปด องศา ซึ่งตรงนี้เราพบแล้วนะคะว่ามุมแย้งมีขนาดไม่เท่ากัน ดังนั้นข้อที่สองนี้เราจึงสรุปได้เลยว่า ส่วนของเส้นตรง เอช เจ ไม่ขนานกับส่วนของเส้นตรง เค เอ็ม เหตุผลก็เพราะว่ามุมแย้งมีขนาดไม่เท่ากัน ข้อที่สามนะคะ เรามาพิจารณาเส้นตรง เอฟ เอส และเส้นตรง เจ แอล โดยมีเส้นตรง เค โอ เป็นเส้นตัดขวาง โจทย์ให้มุมแย้งมานะคะ มีขนาด แปดสิบ องศาและ เจ็ดสิบ องศา ซึ่งจากตรงนี้มุมแย้งมีขนาดไม่เท่ากัน เราจึงสรุปได้เลยนะคะว่าเส้นตรงสองเส้นนี้ไม่ขนานกัน ต่อมาข้อที่สี่นะคะ พิจารณาส่วน พิจารณาเส้นตรง ดี อี และเส้นตรง เอช เอฟ นะคะ โดยมีเส้นตรง จี เอ็ม เป็นเส้นตัดขวาง โจทย์ให้มุมแย้งมีขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อย องศามา ตรงนี้นะคะ ซึ่งมุมแย้งมีขนาดเท่ากัน ดังนั้นเส้นตรงสองเส้นนี้ขนานกันนะคะ ข้อที่ห้า พิจารณาส่วนของเส้นตรง อี จี และส่วนของเส้นตรง ไอ เค นะคะ โดยมีส่วนของเส้นตรง เอ็ม พี เป็นเส้นตัดขวาง โจทย์ให้มุมแย้งมาคือมุม หนึ่งร้อยสี่สิบ องศาและ หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศา ซึ่งมุมแย้งมีขนาดไม่เท่ากัน ดังนั้นเราจึงสรุปได้เลยนะคะว่าส่วนของเส้นตรงคู่นี้ไม่ขนานกัน ต่อมาข้อหก ข้อสุดท้ายนะคะ พิจารณาเส้นตรง ซี อี และเส้นตรง จี ไอ โดยมีส่วนของเส้นตรง เค เอ็น เป็นเส้นตัดขวาง โจทย์ให้มุมแย้งมามีขนาด หกสิบ องศา ซึ่งมุมแย้งมีขนาดเท่ากัน ดังนั้นเส้นตรงคู่นี้จึงขนานกัน ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัดที่ สิบ ในหน้า เจ็ดสิบสาม เกี่ยวกับสมบัติของเส้นขนาน หากทุกคนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่างไร รบกวนฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปทีนะคะ แล้วพบกันใหม่ในแบบฝึกหัดหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ